เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ Accord โฉมท้ายสองก้อนนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น เดินทางไกลได้สบายเลยนะครับ คันนี้สวยๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกันไว้ก่อนเลยนะครับ มีรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็รีวิวคันนี้กันก่อนครับ นะครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ เครื่องดี แอร์เย็นครับ เกียร์ออโต้ สีสันสวยงาม ภายในสะอาดครับ เบาะผ้า ตามนี้เลยนะครับ ไม่ขาดครับ เบาะผ้าสภาพดี ขับทางไกลได้สบายๆครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ Honda Accord ท้ายสองก้อน รถปี เก้าหก ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง วีเทค ท่านใดสนใจเข้าไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ